กราบสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ใน เอฟ ซี ทุกท่านและผู้รับฟังนะครับ วันนี้ผม จะมาเล่าเรื่องตำรานกเขามงคลนะครับ ที่ว่า แบบประเทศลาวนะครับ แบบเต็มฉบับนะครับ เฉพาะที่ประเทศลาวโดยตรงนะครับ จะไม่รวมกับ ตำราที่ภาคอีสานนะครับ แต่สำหรับตำราไทยนะครับตำราอีสานนี้ เท่าที่ผมศึกษามาดูคลิปมานี้ ก็คือว่าเก่งสุดยอดทุกอาจารย์นะครับ คือว่าสุดยอดเก่ง แต่ผมจะมาขอ ขอเสริมนะครับ แบบว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์ ขอเล่าแบบว่าตำราโบราณ คนแบบ พื้นบ้านนะครับ แบบตำราลาวนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์เอามารวมกันนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะครับ ให้รวมกันอีกนะครับ ก็ใกล้เคียงกันอยู่กับภาคอีสานนะครับ คืออย่างนี้นะครับ นกมงคลที่ตำราที่ว่านะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะหานก มาเป็นมงคลนะครับ ที่ประเทศลาวนะครับ เท่าที่ผมศึกษาและเรียนรู้มานะครับ ที่บ้าน คนโบราณบอกนะครับว่า ต่อนกแต่ละที่นะครับ แต่ละเขต แต่ละทุ่งนา แต่ละภูเขานะครับ ต่อแล้วเอามารวมกันนะครับ มาทำกรงใหญ่ เอามารวมกันไว้นะครับ ประมาณ เยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ จะยี่สิบสามสิบตัว หรือสิบตัวก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นสูตร ตำราที่บ้านผมนะครับ จะดีหรือไม่ดีก็ รับฟังก่อนนะครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าเป็นตำราเล่ามาอย่างนั้นนะครับ เอามารวมกันไว้ ถ้านกตัวไหนเก่งนะครับ จะเป็นจ่าฝูงแต่ละพื้นที่ คือว่าต้องการนกจ่าฝูงนะครับ ที่ว่า หานกที่ว่าเป็นจ่าฝูงนะครับ ที่ประมาณกลุ่มหนึ่งมันอยู่ประมาณร้อยตัวนะครับ จะมีอยู่ตัวหนึ่งคุมเพื่อนอย่างนั้นนะครับ จะคัดเอามารวมกันกับนกจ่าฝูงอื่นอีกนะครับ สมมติว่าเราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นจ่าฝูง เราก็มาปล่อยรวมกันนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งเก่งกว่าเพื่อนนะครับ จิกเพื่อนนะครับ จะจิกเพื่อน เหมือนกับว่าคุมเพื่อนอยู่ในกรงนั้นนะครับ และคนโบราณก็บอกว่าให้คัดเอาตัวนั้นนะครับ มาเป็นนกต่อมาเป็นนกมงคลนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ คัดเอาตัวนั้นมานะครับ ทีนี้คนโบราณก็ เคยเลี้ยงมาหมดแล้วเนี่ยนะครับคนโบราณว่าตามที่เคยศึกษามา จะแบบไหนนะครับจะนกแบบไหนนกแปด นกประเภทไหนนี่คือเลี้ยงมาก่อนเรามาหมดแล้วนะครับรู้ก่อนเรามาหมด ก็เลยมาเล่าต่อให้เราฟังนะครับเคยเลี้ยงก่อนเราหมดทุกอย่างแล้ว คนโบราณก็จำไว้ทีนี้ว่านกตัวนั้นเป็นลักษณะยังไงนะครับ พอได้นกจากฝูงมาแล้วคนโบราณก็เลี้ยงทีนี้นะครับ ก็เปรียบเทียบเอานะครับ รู้สึกว่านกตัวนั้นมาอยู่แล้วมันมัน มันค้ำคูณนะครับมันมีโชคมีลาภ ก็คือว่า นกต่อกับนกมงคลที่ว่าอันเดียวกันนะครับทำนกต่อก็ได้ทำนกมงคลก็ได้ เวลาไปต่อแล้วก็หมานนะครับอย่างนั้น จะทำนกมงคลก็ได้นะครับแล้วแต่เรา พอเลี้ยงนกตัวนั้นแล้วนะมีความ เชื่อกันว่านะครับ ถ้าทำไร่ทำนาสมสวนจะอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมือนกับบ้านเราอยู่เย็นเป็นสุขชีวิตราบรื่นนะครับไม่เจ็บป่วยหรือว่าทำอะไรก็ค่อนข้างจะดีไปนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับของของคนโบราณนะครับ ที่บ้านผมนะครับ ก็เรียกนกมงคลที่นี้คนโบราณก็เปรียบเอาลักษณะตัวอีกนะครับ เหมือนกับกีบบัวนั่นแหละคนโบราณให้เปรียบเอาเป็นมงคลนะครับกีบบัว กีบบัวนี้เป็นมงคลนะครับเป็นดอกไม้มงคลเหมือนกับว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่นะครับหรือว่าเราไปถวายเวลา บัดงานบัดหรือว่าอะไรต่างๆต้องใช้ดอกบัวนะครับ ให้เรียกลักษณะตัวให้เป็นมงคลผมว่าอย่างนั้นนะครับ ให้เรียกเป็นกีบบัวนะครับ เหมือนกับคลองสอนี้คนโบราณที่ว่าไม่ให้เรียกคลองสอนะครับ ถ้าจะเอาเป็นนกมงคลให้เรียกเป็นเป็นลายจีบอนนะครับเป็นคลองจีบอนก็อันเดียวกันนั่นแหละเหมือนกับคลองผ้านั่นแหละครับ เหมือนกับว่ามันเป็นคลอง พระธุดงค์นั่นแหละนะครับเป็นสีลำเป็นลายตรงนั่นแหละ หานกที่ว่า กีบกีบบัวนะครับให้มันเป็นวงกลมใหญ่ๆนะครับ ให้มันคล้ายๆดอกบัววานเวลาดอกบัวมันบานขึ้นนะครับ มันจะเป็นกีบบัวใหญ่ๆแบบกลมๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าไวขี้เด็กนั่นแหละนะครับ ให้คนโบราณนี้ให้เปรียบเทียบเอาว่า ทุกส่วนทุกลักษณะของตัวนกนะครับให้เปรียบใส่กับวัดนะครับ เปรียบใส่กับพระในวัดนะครับอันนี้เป็นตำราบ้านผมนะครับถ้ามันเหลือง ออกสีเหลืองๆหน่อยทางโคนหางก็เรียกว่าเหลืองสวงนะครับอย่างนั้นอีกถ้าตัวไหนขันเจ้าพุทโธโกโกก็คือว่าเปรียบเป็นเสียงพระอีกสวดอีกนะครับ มันจะได้เป็นมงคลนะครับ เหมือนกับว่าเราเรืองอะไรดอกไม้จะเป็นดอกไม้เราเรืองเป็นมงคลนะครับ ก็คือว่าเปรียบเทียบเอาแล้วแต่เรานะครับสิ่งไหนที่จะเป็นมงคลเกี่ยวกับ แบบว่าที่มีศีลมีธรรมนะครับให้เราเปรียบเอาอย่างนั้นคนโบราณว่า จะได้เป็นสิริมงคล ก็คือว่า พอเลี้ยงไปแล้วคนโบราณนั้นสังเกตว่านกตัวนั้น อุดมโชคนะครับรูปร่างสวยงามนะครับ เหมือนพระพุทธรูปอันนี้ก็เปรียบเทียบเอาหรอกแต่จริงมันก็ไม่มันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับนกก็เป็นนกนะครับ แต่ทำไมว่าคนโบราณถึงเปรียบอย่างนั้น ก็เพราะว่าเปรียบไปแล้วมันเป็นมงคลนะครับ เปรียบเทียบใส่สิ่งที่เป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือแบบไหนก็ได้นะครับ เหมือนกับว่าสร้อยสังบาลนะครับมันจะเป็นมงคล คำว่าสร้อยก็คือสังบาลหรือว่ารูปประคำมาแล้วแต่นะครับ แต่ละพื้นที่ ให้เรียกเปรียบเทียบเอาให้เป็นมงคลนะครับถึงจะเป็นนกมงคลนะครับ เหมือนเจ้าพุทโธเหมือนกับเทพพนมเทพพนมก็จริงๆก็ไม่ใช่เทพพนมหรอกก็เป็นนกนั่นแหละนะครับเหมือนกับว่าหยก พือปีกขึ้นนั่นแหละนะครับ เปรียบเทียบเอาให้เป็นสิริมงคลเหมือนกับคนประนมมือนะครับสิบนิ้วเทพพนมก้มกราบหัวปักธรณีนะครับก็คือธรณีก็คือสุดยอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือเปรียบเทียบเอาคนโบราณนะครับที่บ้านผม ทีนี้คนโบราณก็มาสังเกตอีกนะครับนกที่ว่าไม่เป็นมงคลนะครับ ก็ไปเปรียบเทียบใส่ว่าเป็นพ่อนกนะครับพอนกตัวนั้นเลี้ยงมาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเดียวนะครับรุ่นต่อรุ่นเลี้ยงมาว่าบ่งบอกว่านกตัวนั้นเป็นไม่เป็นมงคลนะครับ นกตัวนั้นเลี้ยงแล้วไม่ดีอันนี้ คนโบราณก็สังเกตว่าลักษณะแบบนั้นนะครับก็เลยมาเล่าต่อว่า นกที่ไม่เป็นมงคลนั่นแหละนะครับ ทีนี้คนโบราณก็เปรียบเทียบใจว่าเป็นเพราะนกอีกนะครับ แต่จริงเนี่ยก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับนกหรือว่าไม่ เกี่ยวก็ไม่แน่นะครับอันนี้เป็นเพียงคำบอกเล่านะครับ เพราะเป็นความเชื่อนะครับ เฉพาะคนที่ดิ้นต่อนกเขาสายมงคลนะครับดิ้นสายนก ก็จะมีความเชื่อกับนกนะครับ ถ้าเรา เราแบบว่าเราเรียนรู้ทางด้านไหนเราก็จะมีความเชื่อทางด้านสิ่งนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้คนโบราณก็ มาสังเกตเอาอีกนะครับ สังเกตว่า นกมงคลนี่สังเกตว่า ว่าเลี้ยงไปแล้วนะครับมีโชคมีลาภเป็นนกกวักทรัพย์เรียกทรัพย์ ก็เปรียบเทียบเอาหมดนะครับอะไรจะดีก็เปรียบเทียบเอา นะครับพอเลี้ยงไปแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับ ทำอะไรก็ราบรื่นไปนั่นแหละนะครับ หลังจากที่ขายของไม่ดีนะครับสมมติว่านะพอได้นกตัวนั้นมาแล้ว ก็มาขายของดีมันก็เป็นแปลกอีกแบบนะครับหลังจากที่ว่า ยากจนนะคนโบราณว่าแต่ก่อนพอได้นกตัวนั้นมาแล้วรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะครับมันเป็นความเชื่อนะครับ แต่ว่าจะดีขนาดไหนนั้น ก็ต้องก็ต้องดูที่นกด้วยนะครับคนโบราณว่า ให้คัดเอาเฉพาะนกที่เก่งนะครับ คนที่ว่านั้นก็ เลี้ยงกันเยอะนะครับตำรามงคลก็ดิ้นเยอะแต่ไม่ค่อยจะลงคลิปนะครับ ไม่ค่อยถ่ายทอดคลิปนะครับ เหมือนกับตำราไทยตำราไทยนี้ จะสอนทุกอย่างให้คนนะครับสอนทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ สำหรับผมก็ว่าได้ความรู้เยอะนะครับ แต่ทั้งทั้งทั้งบ้านผมนะครับไม่ค่อยนิยมกันไม่รู้เป็นอะไรนะครับอันนี้ ไม่ไม่ค่อยจะนิยมแบบว่าถ่ายทอดนะครับ หรือว่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่สำหรับผมก็เลยมาแนะนำ ตำราบ้านผมให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับเผื่อเป็นประโยชน์แนะนำไปใช้ดูนะครับ ต่อนกคัดเอารวมกันมารวมกันนะครับ รวมให้เป็นหนึ่งจากสิบตัวก็ได้นะครับ ถ้าเราที่เราจะหาได้ค่อยเอาออกนะครับ นกตัวไหนที่เก่งๆนะขนจะไม่ร่วงนะครับ พอได้นกเก่งมาแล้วจะทำนกมงคลก็ได้ทำนกต่อก็ได้คนโบราณว่าส่วนมากจะเป็นทั้งนกต่อทั้งนกมงคลอันเดียวกันนะครับ ทีนี้แล้วเดี๋ยวแต่เรานะครับเราจะไม่ต่อก็ได้นะครับเราเอาเป็นนกมงคลเลยก็ได้ ถ้าเราอยากจะต่อก็ได้นะครับขึ้นอยู่ที่ที่เราเองทีนี้ จะเป็นแบบว่า บ่งบอกว่าตัวไหนลักษณะแปลกๆนะครับ มีปากงวงช้างมีขนแปลกมีหางไหลเช่นหรือว่าบ่งบอกกับมุกซับ เกี่ยวกับลักษณะตัวต่างๆนะครับขนแก้ว เล็บคุดบ่งบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับนกตัวนั้นบ่งบอกว่า มีของดีในตัวนะครับคนบ้านผมว่ามีนกแปลกบ่งบอกให้เจ้าของ ได้รู้ว่ามีดีในตัวนะครับ ควรรักษาไว้ คือคือทำอย่างนี้นะครับก็มีความรู้ นิดๆหน่อยๆนะครับคือคัดคัดอย่างนั้นคนที่ว่านะครับตำรา แต่ว่านกมันจะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ มันจะสู้นกหรือไม่สู้นก ก็เคยทำมานะครับ อันนี้เฉพาะผมนะครับที่เคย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 ลองมานะครับตามคนโบราณบอกก็คือเคยขังมาแล้วนะครับ คือเคยรวมกันมาเป็นสิบหรือยี่สิบตัวแล้วนะครับ ที่ผมทำกรงใหญ่ไว้ก็เพื่ออนุเข้าไปรวมกันนะครับ พอไปรวมกันแล้วมันจะมีตัวหนึ่งเก่งกว่าเพื่อนนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละ แต่ละเขตเราต่อมาไว้เลยนะครับ จะมีตัวหนึ่งคุมเพื่อนเก่งกว่าเพื่อนตัวนั้นแหละ ตัวที่จะให้โชคให้ลาภเรานะครับ จะเป็นทั้งนกต่อจะเป็นทั้ง นกมงคลมันจะเป็นจ่าฝูงพญานกนะครับก็เรียกจ่าฝูงพญานก นะครับเหมือนกับ อะไรต่างๆนั่นแหละนะครับเหมือนกับลิงกับอะไรจะมีจ่าฝูงตัวหนึ่งนะครับที่เก่ง จ่าฝูงตัวนั้นจะมีความรู้เยอะหรือว่าจะมีอำนาจนะครับพลังของเสียงสามารถดึงดูด ให้นกป่านกเสดยเข้ามาหานะครับมีพนาจมีแบบว่าพลังจิตในตัวนะครับนกตัวนั้นสามารถดึงดูดทรัพย์ เป็นจ่าฝูงนะครับให้เราได้นะครับ คลิปนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์นะครับขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับผม